สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้จ้ามื้อนี้ตำปลาจ้ะตำปลากับต้มบักหอย ได้บักหอยจูบมาโอ้ แต่แซ่บต้ม ใส่ตะไคร้ใส่เกลือในจักหน่อยพี่น้องจ้า มาเด้อ หอยจูบหอยขม แซ่บ กะหล่ำ ต้มใส่เกลือพร้อม แซ่บ จิ้มหัวกินกับแจ่วก็แซ่บพี่น้องจ้า ว่าจะไปออมใส่มันปู ใส่ข้าวเบื่อโอ้ เมนูใดก็แซ่บเด้อพี่น้อง หอยขมตัวเล็กแต่ว่าอร่อยนะคะ ตำบักหุ่งต้มหอย เป็นหยังที่เข้ากันหลาย แมงวัน แซ่บเลยจ้ะ ค้างไว้เมื่อคืน ค้างไว้ จะคืนหนึ่ง ให้มันไข่เงียไข่ยังออกให้มันเบิด เอามาต้มล้างทำความสะอาดดีๆใส่ใบบักเอ้ยใส่ใบบักกูด แล้วไข่หอมๆพี่น้องจ้า ตัวพอดี ต้มแล้วข้นพร้อมหัวมันจังเอ้ยก้นมันจังออกน้ำ แซ่บ ถึงหัวจะเล็กแต่ก็อร่อย มาแล้วพี่น้อง ตำป่าแซ่บๆ บักนาว นะ แซ่บ อ่อมเนาะ เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ เผ็ด หยิบได้บ่ย้อนเผ็ด แซ่บต้มหอยพี่น้อง โอ้ย อะไรพี่น้อง แซ่บ เผ็ดแฮง เมนูมื้อนี้จวดจ้าดคือเก่าพี่น้องจ๋า ส้มตำ ต้มหอย เอาไว้สิเซาอีกจักคำ แซ่บจ้ะ เมนูเข้ากัน ตำบักหุ่งต้มบักหอย บรรยากาศสิเที่ยงแล้วยังหนาวอยู่พี่น้องจ๋า อากาศคือแบบเย็นแฮงช่วงนี้ พี่น้องก็รักษาสุขภาพแน่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ